แม่ข้าวโพด
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับแม่ค้าคนสวยในตลาดโนนสูงครับ ขายอะไรนะครับแม่ค้า
โอ้ขายหลายอย่างอยู่จ้า
อันนี้ก็อันนี้ปลาช่อนตัวยังไงเนาะ
ปลาชะโดจ้ะ
ปลาชะโดนะ
จ้า
มันต่างกันตรงไหน
ชะโดโดโด
อันนี้จักบาทเนี่ย
อันนี้ อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
ไม่ไม่ใช่
อ๋ออันนี้ยี่สิบจ้า
แม่ค้าชื่ออะไรเนาะ
จ้า
แม่ค้าชื่ออะไร
ชื่อน้อยจ้า
ชื่อน้อยนี่ก็
สิบบาท
มาเยี่ยมกันอันนี้จักบาท
สิบบาท
เอาเนี่ย
ถามชื่อไหม
ถามชื่อป้า
พี่น้องกันเนี่ย
ป้าว่าชื่ออะไร
ลิงลิง
นิง
จ้าบ้านพี่น้องหญิงนั่นแหละบ้านไอ้นายอยู่ลุงลูกยายแต๋วน่ะ
พี่น้องกับผมเนี่ย
นั่นแหละลูกยายแต๋ว
แต่ เนี่ยจะไม่รู้เลย
บ้าน อะไรอยู่นี่
ผมยังไม่รู้จัก
พี่น้องกันแดงหน่อย
เนี่ย
พี่น้องเดียวกันหมดนี่แหละนี่นะมีแต่พี่น้องกันเจ้า
ป้าป้าชื่ออะไรครับ วันนี้
ไอ้เจ้า
นี่ป้าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ ช่วงนี้เรา ขายของขายอะไรได้ก็ดึงไปนี่ครับมันมัน
บ ก็ยังมีเดี๋ยวนี้นี่เห็นไหม
คือช่วงโควิดก็มามาสอบถามคนแก่คนเฒ่าขาย
คนนี้ นี่เดี๋ยวนี้ก็เหลือหลายนี่
อันนี้รับมาเองหรือว่าของกระบานเองยังไง
หลับหลับเขา
เราก็มาเอากำไรนี้หน่อยเนาะก็เอานี่จักบาทนะ
บ้านเองไม่มี
อันจักบาท
สิบบาท
สิบบาท
จ้า
คุณลุงชื่ออะไรครับ
รอด
คุณชุงรอดบ้านน้องแมวเนี่ย
บ้านเพิ่มบ้านเพิ่ม
อำเภออ๋อที่ผมไป
บ้านเพิ่มเองเลย
ที่ไปดมไอ้ดู
นั่งก็มีแต่พี่น้องเองบ้านเพิ่มนั่นแหละ
ของป้าจักบาท
อันอันจะเอาไหนนี่
ครับอ๋อไอ้อันนี้หนึ่ง
อ่าอะไรจ้า
ไหนไหนมีอะไรนี่อะไรครับเนี่ยโอ้พริกเอาเอาพริกนี่ครับเนี่ย
ขายขายอยาก
พริกอันหนึ่ง
พี่เอาของดอกไม่เหลือสองกำนี่น่ะ
อะไรครับ
เมื่อกี้เรา
ผักชีลาวเอาเอาถุงนึงครับ
สิบห้าบาทนี่น่ะสองอันนี่น่ะ
เอาเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
อันเดียวสิบบาท
ครับเอาสิบบาทครับ
สองอันสิบห้า
กลัวกลัวไปกลัวไปทิ้งครับเผื่อเขาจะมาเอา อันนี้จักบาทครับยาย ยี่สิบอยู่กับยายน้อยเนาะ อันนี้ยายอะไรนะ
ยายลิง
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 ยายริง
นะ
ครับ
ใจนกกระริงกระริง
เอาใส่ร่วมกันท่านหนึ่งคิด
อืม
เอา
ครับ
เดือน
นามสกุลไหม
เอานามสกุลก็ได้
นามสกุลลายกลาง
ลายกลาง
ยายลิงลายกลาง
เนาะทำไมลงท้ายด้วยลายด้วยกลางนะ
เอาลายกลางก็บ้านเพิ่มมากเนาะ
อ๋อคนนั้นสูงเนี่ย
คนโน้น
คนนนสูงลงกลางมัด
ลงกลาง
บ้านเพิ่มเองน่ะพี่น้องมากที่ลายกลางไอ้นายก็รู้ดีว่า
ของน้องสามสิบนี่ อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาท
สามสิบ ต้องลงกลางเนาะไม่ลงกลางไม่ใช่คนโนนสูงเนี่ย
โน้นสูงเลย
หรือคนโนนสูงย้ายมาไอ้ถ้าคน
อืมคนเฒ่าคนแก่เองนี่แหละลายกลาง
ไม่ใช่กลาง อ๋อกลาง
ลงกลางมีแต่คนโน้นสูง
ครับผมวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนมาดูสภาพการค้าขายว่าคล่องตัวไหม
ใช่โอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเถอะนี่นี่นี่
ก็ถือว่าก็ขายได้ ขายได้ดึงแต่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนแต่ก่อนว่างั้นเนาะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงอะไรนะคุณตา
ไม่ไม่คล่องหรอก
ตาตารอดยาย
ยายลิง
ยายลิง
จ้า
เอาใครถุงไหม
ยายนี่ยายอะไร
ยายเช่า
ยายข้าว
ยายเช่า
ยายเช้าเช้าเย็นนะนี่ครับคุณพี่อะไรเนาะ
หน่อย
คุณคุณน้อยนะครับขอให้ร่ำรวยด้วยครับ
เจ็ดสาธุจ้า
ครับขอบคุณครับ
ให้ร่ำรวยคือกันนะจ้าขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ